ได้เวลาเล่นเกมกันแล้วครับทุกคนกับเกมที่มีชื่อว่า
สืบสวนสำนวนรักตามจับสปาย
เกมสืบสวนสำนวนรักตามจับสปาย กติกา หนึ่ง จับสลากเพื่อเลือกบทบาท โดยจะมีสองบทบาทคือทนายและสปาย สอง ทีมงานจะมีโจทย์ให้ซึ่งจะมีแค่พิธีกร และสปายเท่านั้นที่รู้ สาม เริ่มเกมทุกคนมีเวลาถามคำถามกับพิธีกรสามรอบรอบละหนึ่งนาที สี่ พิธีกรจะตอบได้แค่ใช่ไม่ใช่และอาจจะเท่านั้น ห้า สปายมีหน้าที่หลอกให้ทุกคนหาคำตอบไม่ได้หก ถ้าตอบโจทย์ที่ซ่อนไว้ถูกทีม ทนายจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าตอบไม่ได้สปายคือผู้ชนะ
เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ ขั้นแรกเรามาจับโรของตัวเองก่อนว่า เกมนี้เราจะเป็นใครอ้าวจับเลย
เจอไหมเจอไหม
อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ ดูของตัวเองอย่าให้เพื่อนเห็นนะ ถ้าเรียบร้อยแล้ววางไว้หน้าตัวเองครับ โอเค เรียบร้อย <laughs> วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน โอเค ทุกคนรู้โรตัวเองแล้วนะครับอ่ะทุกคนหลับตา
มีพิรุธเหรอ
หนูจะมีพิรุธตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ อ้าวหลับตา ทุกคนหลับตา กั้นใจไว้ครับทุกคนอ่ะสปายลืมตาครับ โอเคสปายหลับตาครับ ทุกคนลืมตาครับ โอเค ทุกคนครับมีเรื่องแจ้งให้ทราบครับ ตอนนี้มี spy ซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มเราหนึ่งคน หน้าที่ของเราในวันนี้ <laughs> ทำไมขำไม่หยุดเลยอ่ะเนท
มีพิรุธนะ
เป็นอะไรอ่ะ ทุกคนมี spy ซ่อนอยู่ในกลุ่มเราหนึ่งคนครับ หน้าที่ของทุกคนก็คือต้องตอบคำ keyword ของเราให้ได้ แล้วค่อยมาตามจับ spy กัน โอเคนะครับ ให้ถามคำถามผม ผมจะตอบได้แค่ว่าใช่ ไม่ใช่หรืออาจจะเท่านั้น หาคำตอบมาให้ได้นะครับ เริ่มจากเนสครับ เดี๋ยวเนสเริ่มถามก่อนแล้ววนไปนะครับ พร้อมนะครับหนึ่งนาทีเริ่มครับ
ผู้ชายหรือเปล่าคะ
อาจจะครับ
เป็นมนุษย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
โอเค เมื่อกี้อะไรครับแม่
เป็นผู้หญิงหรือเปล่าครับ
อาจจะครับ
เป็นอาชีพเหรอคะ
ใช่ครับ
ดูน่ากลัวไหมคะ
ต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่
ดูดูน่ากลัวใช่หรือไม่คะ
ใช่ครับ
เป็นตำรวจใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
โอ้ตำรวจน่ากลัว
ครับผมกลัวตำรวจนะพี่โอเคครับผมกลัวตำรวจ
เอาไปต่อครับ
กลัวเอ่อมีอำนาจหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือทุกคนใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
มี
มี
ไม่ได้อะไรเลย
ชุดประจำตำแหน่งไหมคะ
ไม่มีครับไม่ครับ
เป็นบุคคลสีเทาๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นบุคคลสีดำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นักการเมือง
ถ้ามองเป็นสีนะครับ
อืม
โอเคโอเค
ใช่ครับ
ไม่เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเทาอย่างเดียวอ่ะมัน
โอเค
อืม
มันสองแง่สองง่ามในทุกอาชีพ
เออ
อืมอืม
อะไรเงี้ย
อืมอ่ะวิเคราะห์
เหมือนพี่อ่ะ เหมือนพี่ที่ผมดูไม่ค่อยออกอ่ะ
วิเคราะห์ วิเคราะห์วิเคราะห์
อนุชิตอ่ะ
เออก็เรา
อ่า
เป็นอะไรอ่ะ
ว่านักการเมืองสส
เออนักการเมืองหรือเปล่า
คือตอนนี้คืออาชีพใช่ไหม
ใช่
แต่เขาก็เป็นนัก
เออ
อาชีพ
ธุรกิจมาก่อน
อาชีพอาชีพที่อาชีพที่ดูน่ากลัว
น่ากลัว
แต่ว่าไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่
ไม่ได้มี power
ไม่
ตำรวจ
ไม่เรามีน็อตด้วยนะเป็นแบบมือขวาอนุชิตนู่นนี่นั่นนึกออกไหม
อ๋อ
เออไม่ใช่ตำรวจละหนึ่งอ่ะแน่ๆแล้ว
โอเค
อืม
แล้วก็
ไม่มี power
ไม่มี power แปลว่าก็ไม่น่าใช่นักการเมือง
เออ
เออนั่นน่ะดิ
ลูกน้องเหรอ
เฮ้ย
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักเลงอ่ะที่แบบเงินกู้เงินกู้ที่แบบไปตามเงินกู้อ่ะ
บอดี้การ์ด อ๋อ
เอออ่ะไม่รู้ประมาณนี้ไหมประมาณนี้รอบแรก
ใช่แต่เราเรานิยามคำนั้นว่าอะไรอ่ะ
โอเคประมาณนี้รอบแรก
อ่าประมาณนี้รอบแรก
อ่ารอบแรกนะ
โอเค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 
มีเวลาให้อีกหนึ่งนาทีในการหาคำตอบนะครับเหมือนเดิมผมจะตอบได้แค่ว่าใช่ไม่ใช่หรืออาจจะเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวรอบนี้เริ่มจากไมค์บ้างไมค์ถามก่อนนะหนึ่งนาทีพร้อมนะครับเริ่มครับ
โอเค
นักเลงใช่ไหมคะ
อาจจะครับ
มาเฟีย
มาเฟียนักเลงคล้ายๆกันอ่ะมาเฟียใช่หรือเปล่าครับ
อาจจะครับ
อันดับ
มือปืนรับจ้าง
ไม่ครับ
อ๋อไม่กลัวใครใช่ไหมคะ
ยากมากเลยแต่ผมขอตอบว่าอาจจะครับ
เอ่อทำตามคำสั่งเจ้านายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
เจ้าเจ้านายเจ้านายมีบอสใหญ่เพียงแค่คนเดียวหรือเปล่าครับเจ้านายคนนั้น
อาจจะครับมันเป็นอาชีพมันอาจจะไม่ใช่อาชีพที่เป็นเลเวลอาชีพแต่มันเป็นอาชีพ
เออเป็นบริการดใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
อ่าต้อง
อ๋อ
ต้องตามสืบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
โอ๊ยนึกไม่ออกอะไรบอกเร็ว
เร็ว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 
เออเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหไม่ช่วยเลย
เร็วเร็ว
ตามอะไรบอกเร็ว
ดูดิโยน โยน
อย่างเนียนอะเมื่อกี้
กำลังคิดอยู่ <laughs> ส่งมาเฉย
หมดเวลา หมดเวลาหมดเวลา
มันนึกชื่อไม่ออกเลยอ่ะมันจะเป็น
อะไรอ่ะ
หมดเวลา
อาชีพอะไรอ่ะ
ผมใบ้ให้นิดเดียวมันเป็นผมตอบว่าอาชีพจริงแต่มันอาจจะไม่ใช่เป็นอาชีพที่มันเป็นอาชีพอาชีพอาชีพแต่มันเป็นอาชีพหนึ่งแน่
สีดำดำ
ๆสีดำ
สีดำ
สีดำดำ
เมื่อกี้พี่ไม้ได้ถามไหมคะว่าอยู่ในในละครไหม
โอ้ยยังไม่ได้ถามเลยแต่น่าจะอยู่ในละครแหละ
ไม่ได้ถาม
อยู่ในละคร
หรือเปล่า
แน่
มันอาจจะแวดล้อมไปกับละครอาจจะไม่ได้เป็นอยู่ในละครก็ได้
คุณพี่คะอะไรคะ
ถ้าผมฟังตอนนี้มาถูกทาง
เฮ้ย
อ้าวให้ตอบครับเลือกคำตอบมาหนึ่งคำตอบส่วนตัวแล้วเดี๋ยวค่อยมาลงมติกันว่าจะเลือกคำตอบไหนอ่ะตอนนี้เรามีเวลาอีกหนึ่งนาทีในการซักถามนะครับเดี๋ยวให้ไมค์ถามนะในรอบนี้นะครับใช้เวลาให้คุ้มค่าเอาคำตอบมาให้ได้นะครับโอเค
โอเค
โอเค
พร้อมนะครับทีมงานจับเวลาครับเริ่มครับ
มิจฉาชีพใช่หรือไม่
ใช่
ถูกนะ
เฮ้ย เนี่ยมันจบง่ายๆอย่างนี้ใช่แล้ว
เก่งจังเลยมือให้เราตบมือให้เรา
เปิดมาก็จบเลยเหรอ
นี่ไง
กำลังคิดคำถามอยู่
อัยการไง
เออไม่ธรรมดา
ไม่
เฮ้ย
ไม่แปลกเลยทำไมเป็นได้แค่ผู้ช่วย
อ๋อ
ไม่เอาเราไม่ด้อยค่าตัวเองแบบนั้น
โอเค
โอเค
บางทีคำบางคำมันผุดขึ้นมามันก็เออใช่คำตอบไปเลย
อ่า
หรือเป็น spy หรือเปล่า
แต่ทีนี้เกมนี้
เป็น spy หรือเปล่าดีกว่า
นั่นน่ะเฟ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ใครจะรู้คำเหรอ
บอกก่อนตอนนี้ทีมทนายชนะนะครับเยี่ยม
เอ๊ะ
ก็ถือว่า ตอบคำตอบได้แต่ตอนนี้เราต้องหา spy ให้เจอก่อนคิดว่าในรอบนี้ใครเป็น spy ครับ
ฉันยังเป็นทนายอยู่
ไม่เพราะว่าถ้าตอบถูกอะยังไงก็ไม่ใช่สปายอยู่แล้ว
ก็ยังไงก็รอดเออ
ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
วิลืมดูอาการเลยเมื่อกี้
พี่บอมนั่นแหละครับ
พี่บอมอีก
เออ
เพราะว่าทุกครั้ง
พี่บอมนี่แหละ
เพราะว่าอะไร
เราแบบ ผมพยายามแบบมองข้างหน้าพี่คุยสื่อสารแบบเราเป็นพวกกันอะอารมณ์ประมาณแบบเฮ้ยพี่นึกอะไรออกเปล่าช่วยแชร์กับผมหน่อยดิแต่สิ่งที่พี่ทำเมื่อกี้มันคือแบบ อะหันไปมอง
ที่ ที่ผมทำเนี่ยว่าผมก็ต้องสังเกตไงว่า สายตา
กระดาษ
เออ
โอ้แอบดูกระดาษ
แบบ
ที่ผมที่ที่บอสบอกเนี่ยที่ผมทำแบบนั้นเนี่ยคือแบบดูว่า
ครับ
มีพิรุธหรือเปล่า
เออ
เออ
ไม่ไม่ bosszo ก็พี่บอมเนี่ยแหละ
หรือเนทเพราะว่าหัวร้องแต่เริ่ม
เออว่าใช่เราหลุดหัวเราะ
เออ เออลืมอันนี้ไปเลย
เออ
นะ
อ่ะ
หลุดอะหลุดตั้งแต่ต้นแล้วเพราะอะไร
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เนเห็นอาการพี่บอม
อีกแล้ว
แล้ว
อะไรนะ
เหรอ
เนก็เลยว่าคนนี้อีกแล้วเห
อุ้ยอุ้ยใช่
จินตนาการ
รอ
ใช่ใช่แน่นอน
ไม่ จินตนาการว่าพี่เป็นว่าพี่เป็น spy
เออ
คุณเล่นเป็นคนดีอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ก็ผมเป็นคนดีผมเป็นทนายไง
อะไรนะเป็นอะไรนะ
ไม่
เป็นสไตล์
ผม
อ๋อเป็น
เป็น
ผมเป็น
สไตล์
สไตล์
spy ไง
อ๋อ
ไม่เป็นทนายผมทนาย
เป็นทนาย
โอเค
ผมไม่เป็นคนดีผมเป็นทนาย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วโอเคชี้ก่อน
ไม่ได้แล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ได้แล้วชี้แล้วหมดเวลา
อ่า
อยากแก้ต่าง
ตอนเริ่มต้นมาเน็ตขำแบบสุดๆนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเรื่องนี้
เออ
โอ๊ยไม่รู้แล้ว
ผมจำได้
เขาขำพี่
หนูขำพี่พี่อย่ามาหนูเป็นทนาย
ขำ ผมเปิดเปิดมาเนี่ยผมเป็นทนายแล้วผมก็หันไปเนทก็แบบ
อ่ะเลือกเลยดีกว่าคุณคิดว่าใครเป็น spy ในเกมนี้นับถึงสามแล้วชี้พร้อมกันนะครับหนึ่ง
เนทหลุดเลย
สอง สาม อ่ะเอกฉันท์ เอกฉันท์เลยบอมมีอะไรจะแก้ตัวไหม
แก้ตัวไปก็เท่านั้นแหละที่แบงค์โอ้โห
อุ้ยตะคริวกิน
คำตอบคือ
เป็น spy
ผมว่าแล้ว
ว่าการตะกุกตะกักเมื่อกี้อะมันเป็น spy หรือ spy ไม่รู้
เห็นไหม ก็ตั้งแต่เปิดกระดาษแล้วหนูเห็นหน้าหนูก็ขำไงบอกว่าคนนี้อีกแล้วเหรอ
ยังไง ยังไง
หลับตา
มีพิรุธเหรอหนูเห็นแวบแรกเลยพอหนูเปิดแล้วหนูเห็นเขาอะ
เป็นไรลูก
ผมทำยังไง
แบบเขาแบบ
ไม่แล้ว spy รู้คันใช่ครับ
รู้
เขาปีกจมูกบานไง
แล้วทำไมพี่ไม่ช่วยเลย
ปีกจมูกบานด้วยผมมองจมูกใหญ่
อ๋อไม่เขาต้องไม่ให้เราตอบได้ไง
เขาต้องไม่ให้เราตอบถูกไงใช่
อ๋อต้องไม่ทำเหมือน inside ใช่ป่ะ
ใช่ inside ต้องให้เราตอบได้แต่อันนี้
เห็นไหม
แล้วคือผมเนี่ยอุตส่าห์เบี่ยงไปไกลมากแล้วเบี่ยงไปไกล
ไม่ช่วย
คุณน่ะมาช็อต
มิจฉาชีพมาทีนึงจบเลย
คุณน่ะช็อตตอนคุณเป็นสไตล์นะ
ใช่ คิดเหมือนกันเลย
ไม่ ทนาย
คิดเหมือนกันเลย
ทนาย ทนายกับ spy เห็นไหมมันคล้ายๆกัน
แล้วตาแข็งมากตอนแบบ
ใช
ทนายกับ
่
spy มันคล้ายกันนะ
อ้าวไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราเข้าเกมที่สองกันดีกว่าให้เล่นอีกหนึ่งเกมให้เล่นอีกหนึ่งเกม อีกรอบหนึ่งครับจับโรของตัวเองว่าใครจะเป็นทนายหรือ
มาหยิบก่อนเลย
spy รอบนี้เชิญครับ
คือถ้าพี่ไม่เห็นช็อตเมื่อกี้พี่ก็ดูไม่ออกหรอก
เพราะเขาหลอกเป็นคนดีเก่งเออ ดูนะดูนะอย่าให้ใครเห็นนะ ถ้าดูเสร็จแล้วจำให้ดีแล้ววางไว้หน้าตัว
เอง
อะไรขำอีกแล้วขำกบเกลื่อนหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย
อ้าวโทษครับ
บอสเป็นนะ
เอาอยู่เฉยๆผมเป็นเฉย
ใช่
ดูนะ
นั่งอยู่เฉย
รอดูบอสนะดูออกง่ายมาก
ใช่ใช่
บอส
ว่าไงครับพี่
พี่ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆบอสอย่ามามองพี่
ผมยังไม่ทำอะไรเลย
ชี้เลยไหมล่ะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เล่นเกมก่อน
ชี้เลย
เล่นเกมก่อน
เล่นก่อนเดี๋ยวแป๊กกันแล้วมันจะ
เออเอาวางวางวางไว้หน้าตัวเองวางไว้หน้าตัวเองอ่ะทุกคน
ดูนะเดี๋ยวบอสลืมตา
โอเคทุกคนหลับตาครับ spy ลืมตาครับ spy ลืมตาครับโอเคเดี๋ยวนะครับ spy ลืมตาก่อนนะครับ โอเค spy หลับตาครับ ทุกคนลืมตาครับผม
ทำไมสปาย
โอเค
ทำไม
สปายลืมลืมตา
ทำไม spy ลืมตาสองครั้ง
เพราะว่าใส่แว่นพี่เขามองเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
ใช่ ใช่
มั่วมาก
บอสทำอะไรเธอก็ผิดอะตอนเนี้ย
ใช่ มั่วมากเลย
spy ไม่ได้ดูโจทย์บอสเป็น spy
เอาเหรอ
แน่นอนฝั่งนั้นฝั่งนั้นเป็น
ทำไมไม่ดูอ่ะ
บอสเป็น spy ใช่ใช่ไหมครับ
ใคร ใครไหนสรุป
อ่ะทุกคนหลับตา
อ่ะหลับตามา
หลับตาหลับตา
ทุกคนหลับตาใหม่ทุกคนหลับตาใหม่นะครับ
แล้วนุ่มผมมันไม่
ใช่เดี๋ยวก็ต้องดูโจทย์ไง
หลับตาใหม่โอเค พี่ไม่โคตรปั่นเลย ผมเซ็งอ่ะผมไม่ชอบเล่นเกมเลย โอเค
โคตรเอาอ่ะ
โคตรมีพิรุธเลยอ่ะ
ว่าเล่นไม่โคตรเขินเลยใช่ไหม
เออเออเออดูให้เสร็จเดี๋ยวทายอาชีพ
เออ
อ่ะมามามา
เออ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 ทุกคนหลับตาทุกคนหลับตา
มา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 เลย
อ่ะ spy ลืมตาครับ โอเคสปายดูโจทย์นะครับ
อย่าลืมอ่านนะ
<laughs> อ่ะหลับตาสปายหลับตาอ่ะทุกคนลืมตาครับโอเค
มองหน้าผมก็ทำไมเออ
อยู่เรียกกันทำไมวะ
<laughs> เกมนี้ปั่นป่วนแน่อ้าวเริ่มเลยดีกว่ารอบนี้
เฮ้ย
อ่านดิ
ไอ้บอสบอส
แล้วแล้วเมื่อกี้บอกว่าไงรู้ไหมอุ้ยลืม
บอส
เดินไปอ่านเลยเดี๋ยวได้อาชีพ
ไม่ อ้าวมา
เออเหนื่อย
ไม่กล้าหยิบ
หยิบกันก่อนเลยครับ
อ้าวหยิบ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 
อาจจะไม่ใช่บอสแล้วก็ได้เนาะบอสเนาะอ่ะไป <laughs> มือสั่นแล้วเนี่ย
เอ้าดูโรของตัวเองครับอย่าให้ใครเห็นถ้ารู้แล้ววางไว้หน้าตัวเอง โอเค
ทำตัวเป็นคนดี
เออ
เฮ้ยเขาดึงอีกแล้วอะ
อ่ะ
แล้วพี่จะมาคุยกับผมทำไม
เดี๋ยวเขาเริ่มอ่านโจทย์
พี่จับจับของพี่ดิ
อ่ะโอเคอ่ะทุกคน หลับตา สมาธินะครับทุกคนหลับตาโอเคสปายลืมตาครับ โอเคอ่านโจทย์เรียบร้อยสปายหลับตาทุกคนลืมตาครับหนึ่งนาทีพร้อม จับเวลาครับ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
คำถาม
เป็นมนุษย์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นอาชีพในสืบสวนสำนวนรักหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นสิ่งของใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับเฮ้ย
เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นตำแหน่งใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เป็น
หาให้เจอ
เป็นสัตว์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับหาให้เจอครับทุกคน
เป็น สถานที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ศาล
ไม่ใช่ครับ
ทุกคนไปที่นี่เรื่องกฎหมายใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ง่ายนะครับ
อยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ
แถวนี้แถวไหน
โอ้ไม่ทราบเลยครับตอบว่าอาจจะครับ
สถาน
แถวนี้คือแถวไหนเออ เป็นไว้เป็นสถานที่ไว้ประกอบธุรกิจใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
คุก
ไม่ใช่ครับ สโคปมาเรื่อยๆเร็วมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องขนาดนั้น
โรงพยาบาล
ไม่ใช่ครับ โอ้ย รอบนี้ เริ่มที่ไมค์ โอเคนะครับหนึ่งนาทีใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดเริ่มครับ
เป็นสถานที่ข้าราชการใช่ไหมคะ
เป็นสถานที่ราชการครับ
ต้นไม้เยอะหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
เป็นที่ที่คนดีๆเขาไปกันหรือว่าคนชั่วเขาไปกัน
อนุมานได้ว่าดีครับ
ยากเลย
เอ่อ
โอ๊ย
มีหลายชั้นใช่ไหมคะ
เป็นไปได้ครับอาจจะครับ
ต้องมีในทุกจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีคนใส่เสื้อสีส้มหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
<laughs> วัด
ไม่ใช่ โอ้ย เดี๋ยวยังอยู่ในเกมยังอยู่ในเกม
สถานพินิจใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ไมค์บอกว่า
ใส่เสื้อสีส้มเร็วสถานที่ราชการเร็ว
เฮ้ยใส่เสื้อส้ม
สีส้มราชการใครอ่ะ
ไม่ใช่วัด
อ๋อกรมกรม กรมพละศึกษา
ไม่ใช่
กรมอะไรอีกวะ
เป็นสถานที่อย่าไปนึกถึงกรม
อ๋อ
เออ
ที่ใส่เสื้อสีส้ม
อ๋อ สวนสาธารณะ
สถานที่ใส่เสื้อสี
สวนสาธารณะ
ไม่ใช่ครับใส่สีส้มเหรอ
ไม่รู้
สีส้มใครใส่
เออใครใส่อ่ะเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะ
เอ่อ
อ๋อ
โอ้หมดเวลา
โอ๊ย รู้แล้ว
อะไร
พนักงานกวาดถนน
สีส้มปะวะ
ใช่หนูเคยไปนวดเขา
สีเขียว
เอาเหรอ
เขียวดำ
ไม่คือมันเป็นเขียวกับ
ไม่แต่มันก็มีหลายสีนะ
ส้มกับเขียว
เออ
สถานที่ราชการที่ใส่เสื้อสีส้ม
พนัก
เออ
ใช่พนักงาน
ที่ไม่ใช่วัดอ่ะ
วัด
ชอบมาก
วัดมาไงอ่ะ
ข้าราชการวัดสี
อ๋อ
วัดอย่างไว
พี่พี่รัฐวิสาหกิจ รัฐวิสาหกิจ
ใจเย็นรัฐวิสาหกิจประกอบเอกชนเอ้ยหมายถึงว่าประกอบกิจการให้หนึ่ง
อ๋อ
โอเคครับ
นาทีสุดท้ายซักให้ได้มากที่สุดลองดูว่าคำตอบมันจะออกมาไหม
ครับ
ตอนนี้ที่รู้คือสถานที่ราชการแล้วก็ใส่เสื้อสีส้ม โอเคเป็นสถานที่นะครับเดี๋ยวบอมเริ่มนะครับหนึ่งนาทีเริ่มครับ
คนที่ทำงานที่นี่ใส่สีส้มสีเดียวหรือเปล่าครับ
ผมจะตอบว่าใช่ครับในในภารกิจนะครับไปครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หนักเลยทีนี้ใส่
ไปต่อครับเร็ว ไม่ได้ข้ามไม่ได้
สถานที่นี้มีสนามบอลใช่หรือไม่
ไม่มีครับไม่ครับ
ไม่ใช่
อ๋ออันนั้นที่เขาจัดนิทรรศการล่าสุดอะอะไรนะ
ใช่
ที่ไหนนะ ตรงวัดพระแก้วอะเขาเรียกว่าอะไรนะคะสนามหลวง
สนามหลวง
ไม่ใช่ครับมีทุกจังหวัดสนามหลวงไม่มี
เออเอออะไรล่ะเออวัด
อ๋อ
เร็วเร็วเร็ว
ศาลากลางศาลากลางจังหวัด
ศาลากลางจังหวัดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผู้ว่าไม่ได้ใส่เสื้อสีส้ม
สถานการณ์เขาไม่ได้ใส่สีส้ม
ใส่เสื้อสีส้ม
เขาไม่ได้ใส่
เออ
ดูส้วมมั้ง
อุ้ย
พนักงานดูดซ่วมหรือเปล่าครับ
ไปโฟกัสสีส้มปุ๊บแล้ว
ไม่ใช่ครับ
แบงค์เลยทีเนี้ย
เขาเป็นสถานที่อ่ะ
สถานที่
เออ
สถาสถานที่นี้มีสามหรือสี่พยางค์ใช่หรือไม่
นับก่อน
ไม่ใช่ครับ ถ้าจากตัวเลขสามหรือสี่ไม่ใช่ครับ
ครับ โอเค โอเคครับ
โอ
โอ้ย
โอ้
ส้ถานที่มีทุกจังหวัด
มีทุกจังหวัด
ใช่
อ่ะแป๊บนึง
สีส้มอะไรอ่ะ
ผมนึกได้
หนูรู้แล้ว
อะไร
ไทย พี บี เอส
<laughs>
อ๋อหรือว่าใช่สีส้ม
ใช่ใช่หมดเลยเป็นสถานที่ราชการใส่เสื้อสี
เฮ้ย
ใส่สีส้ม
ส้ม ตอนปฏิบัติงานเฮ้ยใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
ไม่ใครใส่เสื้อสีส้ม
อาจจะอาจจะพีคว่าแบบไทย
ไทย พีเอส ไทยพี บีเอส
พีบี เอส
เออ
ไม่
คุณไม่ใช่พวกเราแล้ว
ตัดตัดตัด
แต่ไทยทีบีเอสไม่มีใครใส่สีส้มเลยเนี่ย
เขาบอกว่าบางวันพี
เอออาจจะลิงก์กัน
่
หรือเปล่าไงไม่รู้ผมบอกอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
แล้ว อาจจะคิดมาเหนือแบบปิดจบเกมนี้ด้วยช่อ่ง
ใช
เออ
เป็นไปได้
หนูว่า
อ่ะให้เลือกหนึ่งคำตอบที่ตัวเองคิดว่าใช่ที่สุดมาอ่ะเนสก่อน
เข้าเขาสุดละ
สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ค่ะ
ว่าไปนั่นป้าย
สถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอสสุดที่รักครับผม
โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ่ะไป
มันต้องใช่แล้วแหละเนี่ย
ไม่ไทย พี บี เอส อะมีแค่ในกรุงเทพแต่คำตอบ
คุณไม่รักอ๋อมีทุก
เอ
แต่มีคำตอบ
จังหวัด
เออว่าลืม
อ
จังหวัด
ใช
เลย
คุณคือ
่
อุ้ยเออ
spy อันนึงนะคุณคือ spy แต่ว่าเดี๋ยวผมขอตอบผิดก็ได้แต่ผมคิดว่าคุณคือ spy
เอออ่ะตอบมาหนึ่งคำตอบ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมีพิรุธเปล่าวะ
นู่น นู่นผมคิดว่าไมค์
ไม่ใช่
อุ้ยมีทุกจังหวัดอ่ะ
ไม่ใช่
เออแต่เออถูกจังหวัด
ใช่ทุกจังหวัด
เออ
จังหวัดอะไรอ่ะ
เขาป้อนข้อมูล
อ่ะ
แต่ไทย พี บี เอส เขามีสาขาจังหวัดอื่นนะ
เห็นไหม
แต่ว่าไม่ใช่ทุกจังหวัด
อุ้ยทำไมพยายามให้เป็น
เรามีศูนย์
spy
พยายาม
ภูมิภาคครับ
spy แล้วโอเค
อ่ะเราลองตอบอ่ะ
เออ
แต่ว่า
อ่ะไทยพี บี เอส อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่ผมคิดไม่ออกจริงอะ
ไม่ใช่เออเออไม่ใช่ทุกจังหวัดอ่ะ
สำนักสงฆ์
พี่บอมหยุดพี่
ใจเราใฝ่ธรรมะเนาะเราเป็นคนดี
สำนักสงฆ์
หยุดไปยุ่งกับวัดก่อน
เออ อ่ะไทย
เอ้าเลือกมาหนึ่งคำตอบครับจะตอบว่า
เกลียดอ่ะ
หมายคิดว่าไงอะใครใส่เสื้อสีส้มอะ
มันไม่ได้แต่เราถ้าเราจับ spy ได้เราก็ชนะไง
แล้วก็โอเค
อ่ะไทยพีค่ะ
อ่าไทย พี บี เอส นะโอเคสรุปคือตอบไทย พี บี เอส นะครับไทย พี บี เอส เป็นคำตอบที่ ผิดไม่ใช่
ไม่อะไรอ่ะ
แต่ถูกเพราะเราไม่ได้มีทุกจังหวัดต่อให้เรามีศูนย์ภูมิภาคก็เหอะ ไม่ใช่
เออไม่
แล้วเราก็ไม่ได้ใส่สีส้มตอนปฏิบัติงาน
ใช่ก็ว่าเดินเข้ามาไม่เห็นเห็นเลย
ป้อนข้อมูล
ไม่ไม่นะ องค์กรไม่น่าจะบังคับอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคสสรุปคำตอบคือไทย พี บี เอส ผิดครับ
โอเค
คำตอบที่ถูกต้องคือ
โอ้
สถานีดับเพลิ
ย
ง
ด้วย โอ้โหลืมไปเลยอ่ะ
ไม่ แล้วเราจะบอกว่าการที่มีคำพูดว่าเสื้อสีส้มอ่ะ
เฮ้ย
แต่
เจ๋งเนาะ
แต่วัดไง
เออ
เอ้ยมันมาถูกทางมากเลยนะ
วัด
แต่วัดไง
แต่ไปไปวัดได้ไงอ่ะ
ไม่หนู
วัดในทุก
ยูนิฟอร์ม
นี่ในหัว
จังหวัด
อ๋อ
ผม
ในหัวเขาเขารถสีแดงไง
แต่ลืม
อะไร
รถดับเพลิงสีแดงไง
แต่ใส่เสื้อสีส้ม
แต่ใส่เสื้อเออแต่ใส่เสื้อสีส้ม
อ๋อไม่ค่อยได้เห็นไง
ไม่ได้เห็นนะ
เออ
ใช่
เออ
ใช่
ป่ะ
อุ้ยเห็นในข่าวจำไม่ได้จริง
อุ้ย
อ่ะโอเคตอนนี้
ทำไมปกติเขาไม่ค่อยพูดเยอะอย่างเงี้ย
เอ อเก็บความเครียดแค้นของทุกคนมาลงที่ spy ครับคิดว่าใครเป็น spy
เปิดโหวตเลย
บอสโซ
เฮ้ยแป๊บนึง
คือตอนเนี้ย
พี่พี่คิดก่อนแล้วค่อยตอบ
บอสโซ
ปิดตาโหวตได้เลย
โอ้โห
มอสมองมาฝั่งเนี้ยคิดว่าไมค์เป็นป่ะ
เออ
ฉันยังเชื่อ spy อยู่เลย
โอเคครับ
ว่าไทย พี บี เอส
เออแต่ว่าคิด
ป้อนมาเนียนมากอ่ะ
แต่ว่าที่ที่ไมค์ตอบแบบด้วยความที่แบบมีทุกจังหวัดอะ
แต่ตอนแรกผมสงสัยพี่ไม้นะ
ไม่ไม่ใช่พี่ไมค์
ถ้า spy จะไม่พูดคำนี้แน่นอน
รอบเนี้ยไม่พี่บอมก็บอสโซอีกเพราะอะไรรู้ป่ะรอบเนี้ย
เออ
ชัวร์
เขาพยายาม
ชัวร์ ชัวร์
ไม่ใช่
ชัวร์นะครับ
พี่บอมอ่ะพยายามจะพูดให้มากขึ้นเพราะรอบที่แล้วเขา
เราก็พูดบ้างนะ
นี่
ไม่ผมเห็นพี่ทำอยู่คนเดียวไอ้พูดมากขึ้นเนี่ย
นี่ถ้าผมเป็น spy นะ
ทุกคนฟังนะ
ผมไม่มั่นใจวัดขนาดนั้นหรอก
no no no
โอเค
เออจริง
โอเคโอเค
จริงจริงถ้าผม
เออ
อันนี้
เป็น spy ผมไม่มั่นใจวัด
เออ
ไม่เนก็มั่นใจว่านี่คือสถานีนกสีส้มก็ต้องเกี่ยวกับ
ขนาดนั้นหรอก
อ๋อ
สีส้ม
อ่า
คือเนจะบอกอย่างนี้ถ้าทุกคนตอบเนทุกคนแพ้นะ
อ๋อ
มาให้เลือกหนึ่งคนครับเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามนะครับชี้คนที่คิดว่าเป็น spy ในความคิดของเราพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ตอนนี้พุ่งมาที่นี่หมดเลยเนส
เดี๋ยวจะเสียใจคอยดู
เธอ
เดี๋ยวจะเสียใจ ถ้าสมมติเนไม่ได้เป็น spy
อ่า
เลี้ยงสุกี้กองปราบเป็นไหม
เฮ้ย
ถ้าเนสไม่ใช่ spy เลี้ยงสุกี้กองปราบไหม
ใช่
ไม่
จบ โอเค
ไม่
ได้ยินเสียงหลัง
ไม่
พี่บอมคำนวณอยู่ว่าเราต้องไปเลี้ยง
กล้องแล้วค่ะไม่
เออต้องเท่าไหร่วะเอออ่ะเนสเฉลยครับคุณคือ
เรื่องอะไร
spy หรือไม่ครับ
เนี่ย
เนี่ย
บอกแล้วจะเสียใจคอยดูเถอะ
อืมอืม
เปิดมาคือ
ทนาย
ทนาย
เห็นไหมบอกเราไม่เชื่
ไม่ใช
อ
ทำ
่
เฮ้ย
ไมอ่ะพี่หวานอะไร
บอสโสไหมก็พี่บอมเนี่ย
เฮ้ย พี่ไม่ใช่
โยนมาเลยเห็นไหมโยนมาเลย
ไม่ใช่พี่
อ๋อพี่เอาแบบนี้เลยเหรอ
เออ
เอาก็บอกว่าไม่ใช่แล้วก็โยนมา
ชัวร์แล้วว่า
เพราะว่า
เลย
ไม่เพราะอะไรรู้ปะเน็ตรู้แล้วเน็ตรู้แล้ว
เฮ้ยชัวร์แล้วว่า
อันนี้มาไข่
เฮ้ย
บอสโสเพราะอะไรรู้ปะเวลาที่เขาเปิดกระดาษมานะ
รู้เยอะมาก
ถ้าสมมติเขาเป็นทนายเขาจะกางอย่างนี้
อ่า
แต่เมื่อกี้พอเขาเป็น spy อ่ะเขาพับเก็บสี่ชั้นเหมือนเดิม
ไม่แต่ทุกคนก็พับเหมือนกัน
ไม่ เมื่อกี้เขา
รอบก่อนๆเนาะ
เขาเล่นทุกรอบพี่บอมเขาเล่นทุกรอบเขากางทุกรอบ
พับ
อืม
แต่รอบนี้เขาเป็น spy เขาพับ
อ่ะ
บอสโสนี่แหละดึงหน้าแต่แรกเลยอ่ะ
ทุกคนครับเราถึงเวลาต้องเฉลยแล้วครับ
อ๋อไม่ให้ทายแล้ว
สปาย
อ๋อ
ไม่ให้ทายแล้วด้วย
ไม่ให้ทายแล้ว
ไม่ทายแล้วด้วย
โอ
อ๋
้
ไม่ทายแล้วด้วยเพราะ
ย
อ
เมื่อกี้ถือว่าชี้เนสไปแล้วแล้ว
คุณ
อ๋
เนสเฉลย
เอกฉันท์
ถือว่า
ไปแล้ว
แล้ว
spy ชนะ
อ
ถือว่าสปายชนะครับรอบนี้สปายเผยตัวครับ
สปายเก่งมาก
เห็นไหม
ไม่เป็นสปา
บอกแล้ว
ย
หัวเราะ
ไม่
เพราะผมเห็นจริง
น่าเกลียดมาก
เห็นไหมบอกแล้วจะมาว่าเน็ตอ่ะ
ไม่ จะบอกว่าไม่เนียนมากนะ
ไม่พี่เนทพูดมากมากเลยครับตอนหลังอะ ผมเลยสงสัยพี่เนทเลย
ไม่เพราะว่า
โอ้ยแก่ไม่ออกแต่ฉันเป็น spy
ไม่จะบอกว่าไม่เนียนมากเพราะว่าพอเนสตอบอะไรเป็นไทยพีคือเขาก็จะทุ่ม เบี่ยงเบนคำตอบทันทีเลยไงว่าใช่แน่
นี่ไง พี่บอมโดนหลอก
อย่าง
เออ
โอ
นี้ไง
ไม่ขอบ้คุณเน้นไงที่นึกถึงตึกแห่ง
เนี่ยได้ทีเลยว่าใช่เนสใช่แน่อย่าง
เออ
พี่บอมอ่ะโดนหลอก
นี้
โอ้
เนทก็พูดมากอยู่แล้วอ่ะ
ไม่จริงเกมนี้เธอพูดเยอะกว่าเกมอื่นเข้า
เออ
เออแต่เกมเนี้ยเกมเนี้ย
ทางเลย
โอ้โอ้โอ้อาใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราไปเล่นกันหลัง
หรอ
สนุกอ่ะ
ไมค์ครับทุกคนสนุกใช่ไหมเกมนี้ดีมากนี
สุดยอดสุดยอด เขาตอ่บคำตอบที่ทำให้แบบเฮ้ยเขาเป็นทนายด้วยไง
ใช่ใช่ทุกคนอยู่ในบทบาทนะครับอ่ะพูดถึงละครเรื่องนี้หน่อยสืบสวนสำนวนรักสองนะครับตอนนี้ใกล้จะจบแล้ว
ค่ะ
อืม
สามารถดูได้ทางไทยพีบีเอสและ VIPA อ้าวมีใครอยากจะฝากทิ้งท้ายหน่อยไหมว่าโค้งสุดท้ายของละครเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกยังไง
เชิญเลยค่ะ
ค่ะคดีแต่ละคดีนะคะก็กำลังคลายปมและจะได้เห็นว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจมีอะไรที่แบบว่ามันเซอร์ไพรส์ขึ้นมาอีกเยอะ
อืม ครับ
แยะเลยแล้วก็คู่ที่ อาจจะสมหวังก็ไม่สมหวังเอออะไรอย่างนี้
อืม
อุ๊ย
เอ๊ะมันจะใช่คู่ที่เรา
เออคู่
เชียร์อยู่หรือเปล่า
ใช่ เออ กัดกันบ่อยอาจจะยังไงหรือเปล่า
เอ้ย
ฉันเหรอ
เออเออคุณนั่นแหละ คู่คุณนั่นแหละ เจอกันก็ต้องตีกัน
อ่
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
า
อ
รอดูค่ะตีเป็นไก่ชนต่อไหม
เออ ใช่ก็ต้องรอติดตาม
โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
เอออ่ะใกล้จะจบแล้วนะครับคุณผู้ชมสืบสวนสำนวนรักสองนะครับรับชมได้ทางไทย พี บี เอส ช่องหมายเลขสามแล้วก็ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท VIPAdotMe และ VIPA แอปพลิเคชันนะวันไหนนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะสองทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
ถูกต้องอ่ะติดตามกันได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ ขอบ
ะ
ครับขอบคุณครับขอบัคุณครับ
คุณคร บ อ่ะคุณผู้ชม VIPAvROOM เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีแขกรับเชิญเด็ดๆแบบนี้เดี๋ยวเราชวนมาเล่นเกมกันด้วยเอ้าเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
คำคำนั้นมันจะผิดมากไหม ใจดวงหนึ่งที่ยังมีความหวังสักวัน อยากจะฝันอยากจะทำเพื่อใครคนอื่น สุดท้ายจะจบยังไง ก็ไม่คิดเสียดายอะไรทั้งนั้น ชีวิตมันมีความหมายการจะหยุดฝัน และไม่เคยมีสักครั้งที่จะหมดความหวัง เพราะฉันเชื่อว่าความรักนำทางฉันตลอดไป ให้ได้เจอแสงสว่างของวันใหม่ ใจดวงเดิมที่มันธรรมดา ใจดวงเดิมมันคอยบอกกับฉันอย่ากลัว อย่าหมดหวังสิ่งดีๆนั้นรอคอยอยู่ สุดท้ายจะจบยังไง ก็ไม่คิดเสียดายอะไรทั้งนั้น ชีวิตมันมีความหมายการจะหยุดฝัน และไม่เคยมีสักครั้งที่จะหมดความหวัง เพราะฉันเชื่อว่าความรักนำทางฉันตลอดไป ให้ได้เจอแสงสว่างของวันใหม่ ชีวิตมันมีความหมายเกินเธอหยุดฝันและไม่เคยมีสักครั้งที่เธอหมดความหวัง เพราะฉันเชื่อว่าความรักนำทางฉันตลอดไป ให้ได้เจอแสงสว่างของวันใหม่